ชวบกลับมาอีกแล้วกับคอมตู้ปลาแต่งเต็มนะครับ วันนี้ก็มาพร้อมกับชุดระบายความร้อนด้วยน้ำรุ่นใหม่กับเคสรุ่นใหม่เลยนะครับ สังเกตนะครับคอมตู้ปลารุ่นใหม่นะ เห็นไหมครับเวลาเรามองจากด้านข้างแล้วก็มองจากด้านหน้าจะเห็นภายในทั้งหมดเลยนะครับ โดยที่ไม่มีเหล็กมากั้นเลยบอกเลยว่าเคสตัวนี้สวยงามราคาดีด้วยนะครับ ราคาไม่แรงเนาะแล้วก็เปรียบเทียบกับคอมตู้ปลาตามสไตล์ร้านป๊อกทั่วๆไปเนี่ย เคสบางรุ่นนะครับ ถ้าดูดีๆนะครับ ลองย้อนกลับไปดูคลิป ก่อนหน้านี้ได้นะถ้าตรงเนี้ยมันจะเป็นเหล็กนะครับเวลาเรามองจากฝั่งเนี้ยมันจะโดนเหล็กกั้นนะครับ มันทำให้มองไม่เห็นภายในทั้งหมดนะครับ แต่เนี้ยเป็นเคสตู้ปลารุ่นใหม่นะครับทำให้เรามองเห็นภายในได้ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นกระจกสามบานนะ ตัวนี้หนึ่ง สอง แล้วก็สาม adpok ไม่ได้มาปิดไว้ให้ดูนะครับบอกเลยว่าเคสตัวนี้สวยงามราคาจับต้องได้นะครับ แล้วก็เหลือไม่เยอะแล้วนะใครที่กำลังวางแผนอยากสั่งประกอบคอมตู้ปลากับ adpok นะครับ รีบตัดสินใจกันได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเคสหมดชุดน้ำหมดเนี่ยรออีกนานเลยนะครับ แล้วก็อย่างเครื่องเนี่ยที่ adpok ประกอบไปนะครับ ก็รอชุดน้ำนานเหมือนกันนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะครับ ที่ยังรอกันอยู่เนาะต้องขออภัยในความล่าช้าด้วยนะครับ adpok ก็จะพยายามทำให้เร็วที่สุดดีที่สุดนั่นแหละครับ ตามกระบวนการเนาะเรามาพามาดูจุดเด่นชุดระบายความร้อนแนวอนิเมะเครื่องนี้ใกล้ๆกันเลยครับ เห็นไหมครับ ถ้าสังเกตดูดีๆจะเป็นหน้าจอนะครับ เราสามารถเอาไฟล์วิดีโอ ไฟล์รูปภาพนะครับ เอามาใส่ในนี้ได้นะครับ ผมสามารถ custom รูปภาพวิดีโอเองได้เลยนะครับ เห็นไหมนี่อันนี้ก็จะเป็น signature ของรุ่นน้ำรุ่นนี้นะผม Valkyrie นะครับ ก็จะเป็นวิดีโอที่ built-in มากับตัวชุดน้ำเลยนะครับ สวยงามมากๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็จะแถมนี่ตุ๊กตาแนวอนิเมะให้ด้วยนะครับ เห็นไหมดูครับบอกเลยว่ามองจากตัวนี้สวยงามเข้ากันสุดๆเลยนะครับ ต่อมาในส่วนของ พัดลมนะครับ พัดลมจะเป็นชุดระบายความร้อนด้วยน้ำสามตอนนะครับ พัดลมจะมี ไฟ เป็นขีดๆนะครับ แบบนี้ตัวพัดลมจะไม่มีไฟตรงพัดลมนะครับ จะมีไฟแค่บริเวณตัวขอบนะครับ ก็ ดูสวยงามดู เป็นมินิมอลนะครับ ดูเป็นไซไฟดีเออจะสรุปว่าจะดูเป็นอะไรกันแน่นะครับ ก็สวยงามตามสไตล์นะครับ ต่อมาผมคอมตู้ปลาแต่งเต็มตามสไตล์ไลฟ์บ็อกครับขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ สายไฟเลี้ยง อาร์ จี บี นะครับ บอกเลยว่าสวยงามมากครับผม ปรับไฟให้เป็นสีขาวนะ เหมือนแบบกระแสไฟกำลังเข้าไปหล่อเลี้ยงตัวคอมพิวเตอร์เลยนะครับทำให้ ดูภายในแล้วเนี่ยมันดูมีชีวิตชีวา แล้วก็ดูสวยงามเท่ไม่เหมือนใครอีกด้วย ทั้งไฟเลี้ยงเมนบอร์ดแล้วก็ไฟเลี้ยงการ์ดจอบอกเลยว่า เข้าคู่กันได้สวยงามนะครับ อันนี้ adpok ก็ sync ไฟเป็นสีขาวนะครับ ขาดแค่แรมพอดี adpok ยังไม่ได้เปิด โปรแกรม sync ไฟแดงให้เป็นสีขาวนะครับ ก็เลยปล่อย auto ไว้อย่างนี้ เพราะว่าเดี๋ยวป๊อกก็จะไปส่งให้ลูกค้าแล้ว ต่อมาในส่วนของการ์ดจอนะครับ ตัวนี้เป็น RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ เลยนะครับ โอ้โห ตัวแรงเลยนะ สามารถเล่นกับหน้าจอความละเอียดสูง ทู เค โฟร์ เค ได้หมดเลยนะครับ เล่นเกมปรับสุดได้ทุกเกมนะครับ ลื่นๆ ภาพสวยๆเลยนะครับ ใช้งานได้อีกหลายปี ในส่วนของไฟการ์ดจอนะครับ พัดลม มี สาม ตัวนะครับ มีไฟ อาร์ จี บี อีกด้วยนะครับ adpok sync ไฟให้เป็นสีขาวพร้อมกับโลโก้ GeForce RTX สีขาวสวยๆแบบนี้เลย ต่อมาในส่วนของเมนบอร์ดนะครับ เป็นเมนบอร์ดยอดนิยม ASRock บี เจ็ด ศูนย์ เอ็ม Pro นะครับ ตัวนี้ใส่แรมได้ สี่ แถว ใส่ เอ็ม ทู ได้ สอง ตัวรองรับการอัปเกรดในอนาคตอีกด้วย อ่ะ มองจาก มุมเสยแบบนี้นะครับ ดูก็โอ้สวยจริงๆ ในส่วนของแรมนะครับ ก็จะเป็น Kingston Fury DDR ห้า ด้วยนะครับ สีขาวดูสวยงามดุดันจริงๆอ่ะในส่วนของชุดน้ำนะครับ เราสามารถเปลี่ยนแง่งนี้ได้นะครับ มันจะมันจะแถมแง่งอยู่จะเป็นแง่งสีแดงๆนะครับ มันจะเป็นแม่เหล็ก เราสามารถแกะ custom เองได้ ด้านหน้าเคสนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องก็ที่เสียบ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ที่เสียบ Audio ครับที่เสียบ Type C มีมาให้ครบครันเลยนะครับ แล้วก็การปรับไฟสามารถปรับได้ สอง รูปแบบนะครับ สามารถปรับผ่านรีโมทก็ได้ สามารถปรับผ่านตัวโปรแกรมก็ได้นะครับ แต่ป๊อกแนะนำให้ปรับผ่านโปรแกรมมันจะค่อนข้างละเอียดกว่าเลยนะครับ ลูกเล่นมันค่อนข้างเยอะนะครับคอมตู้ปลาบอกเลยว่าใช้ไม่มีเบื่อแน่นอนนะครับ หน้าตาแบบนี้ใครได้เป็นเจ้าของเครื่องนะครับ บอกเลยว่ารู้สึกภูมิใจสุดเลยนะ เพราะมันมันสวยมันสวยมากแล้วมันแบบดูมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ มันดูแล้วแบบ มันมีมันมีเสน่ห์มันมีสไตล์นะครับ มันมันไม่เหมือนแบบคอมทั่วไปนะครับแบบมันต้องแบบเออมีศิลปะนิดนึงนะครับคอมตู้ปลาเห็นไหมดูครับแล้วทั้งสวยทั้งแรงนะครับผมเครื่องเนี้ยจบอยู่ไปประมาณ ห้าถึงหกหมื่น นะครับ เดี๋ยวป๊อกจะลงรายละเอียดไว้นะครับ แต่ถ้าอยากได้งบเริ่มต้นก็ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น ก็จะได้สวยๆแบบประมาณนี้แล้วแหละนะครับ แต่อาจจะแตกต่างกันตรงที่ในส่วนของ ซี พี ยู การ์ดจอความจุแรมความจุ SSD นะครับ ก็ทักมาปรึกษาสอบถามกันได้เลย รีบตัดสินใจนะครับ เคสเหลือน้อยแล้ว ชุดน้ำเหลือน้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะได้ ไม่ได้เป็นเจ้าของกันนะครับ มันจะได้รอนานนะครับ อย่างชุดน้ำที่ป๊อก ลงไปก่อนนะเนี่ย ไอ้ที่เป็นสีกลมๆอ่ะ ไอ้วงกลมๆอ่ะ อันนั้นก็หมดไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ใกล้จะหมด หรือว่าถ้าใครมีงบหน่อยก็ไปเล่นของ เอ็น ซี เอ็กซ์ ที ก็ได้นะครับ ไอ้ตัวนั้นก็จะแค่ราคาชุดน้ำก็ไปเป็นหมื่นแล้วนะครับ ถ้าใครมีงบต้องการความหรูหราต้องการความพรีเมียมลูกเล่นโปรแกรมใช้งานง่ายเนี่ยก็ไปตัวนั้นก็ได้นะครับ ตัวจบเลย แต่ก็ราคาค่อนข้างแพงครับผมชุดน้ำก็หมื่นแล้วอะ เท่ากันเดี๋ยว ซี พี ยู ไอ เจ็ด เลยนะ เออ อ่ะ เอาล่ะทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมใครสนใจคอมตู้ปลาคอมเตะทุนนะครับ หรือว่าคอมทั่วๆไปเนี่ย จริงๆก็สั่งได้นะครับ เออ ช่วงนี้คอมทั่วๆไปแอดป๊อกไม่ค่อยมีออเดอร์เลยนะครับ จะเป็นแบบส่วนใหญ่จะเป็นคอมแต่งสวยไปเลยนะครับ รู้สึกว่าค้นพบแนวทางของตัวเองนะครับ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะผมแอดป๊อกรอประกอบอยู่นะครับ อยากได้แบบไหน ทักมาได้เลยลงเกมให้พร้อมเล่นเลยครับ อ่ะ ดูสวยๆเดี๋ยวเราไป ปิดท้ายด้วยรูปภาพสวยๆกับคอมตู้ปลาแต่งเต็มเครื่องนี้กันเลยครับ